มีคนให้คำตอบมาแล้วนะครับ น้องบอกว่าโหข้อนี้โคตรชิลเลย หลักการเหมือนเดิมนะ เวลาหนูไปเจอสมการเลขยกกำลังประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้พยายามจัดฐานให้เท่า โอเคนะครับ จัดฐานให้เท่านะครับ ปรับฐานให้เท่ากันนะครับ สี่ตัวนี้เนี่ยหนูปรับได้อยู่แล้วมันคือสองกำลังสองถูกไหม พี่ขอเขียนละเอียดแบบนี้แล้วกันนะครับ ส่วนด้วยครับสองกำลัง x บวก y ชวบ อืมทำไมมันเด้งมาสองอัน บวก y แล้วเท่ากับครับ เท่ากับแปด แปดนี้หนูจะเปลี่ยนเลยก็ได้นะฮะ แปดก็คือสองกำลังสาม โอเคนะคะ x ผมได้สามหมอพาซ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อนี้พี่ก็ยังไม่ได้เขียนเฉลยมานะ มาคิดเนี่ยเรามาคิดไปพร้อมๆกันครับทุกคนครับกำลังซ้อนกันจับกำลังคูณกันได้สองกำลัง สอง x ส่วนด้วยครับสองกำลัง x บวก y เท่ากับขวามือครับสองกำลังสาม ฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังเราจับลบกัน โดยที่เราเอาเลขชี้กำลังของตัวเศษ ลบออกด้วยเลขชี้กำลังของตัวส่วน สอง x ลบ x บวก y ตัวนี้ได้เท่าไหร่ พี่เขียนให้ เดี๋ยวพี่เขียนให้ทุกคน มาช้าๆนะ ช้าๆนะ อยู่ในห้องสอบพี่แนะนำนะ พยายามทำแบบรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ เราไม่อยากเสียคะแนนกับข้อง่ายๆ โอเคไหม โอเคเนาะ ได้เนาะ ลบกับครับ x บวก y ตัวนี้เนาะ เท่ากับสองกำลังสาม อ่า ตัวเนี้ยลบกระจายเข้าไปในวงเล็บได้ ดูจะได้ครับ สอง x ลบ x ลบ y เท่ากับสองกำลังสาม มาละ สอง x ลบ x ก็จะได้ x ลบ y เท่ากับสองกำลังสาม ซ้ายกับขวาเท่ากัน เลขชี้กำลังก็ต้องเท่า x ลบ y จึงมีค่าเท่ากับสาม นี่คือสิ่งที่เราได้มาตั้งชื่อว่าสมการที่หนึ่ง เขียนนะคะ ได้นะอันนี้เราได้ x มาแล้วนะ คราวนี้ต่อมาฮะ ต่อมา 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 นี่อีกสมการหนึ่งที่เขาให้มา เขาให้อะไรมา เขาให้ตัวนี้มา เขาให้มาว่าครับเก้ายกกำลัง x บวก y หารด้วยสามกำลัง ห้า y ใช่ไหม เก้าเนี่ยหนูเปลี่ยนได้ ปรับเป็นฐานสามซะ มันคือสามกำลังสองแล้วซ้อนด้วย x บวก y หารด้วยใคร หารด้วยสามกำลัง ห้า y เท่ากับขวามือคือสอง สี่ สาม สอง สี่ สาม ตัวนี้ก็คือสามกำลังห้า ได้นะครับ โอเคนะฮะ เหมือนเดิมครับ กำลังซ้อนกันจับกำลังคูณกัน เอาสองไปคูณกับ x เอาสองไปคูณกับ y กลายเป็นสามกำลัง สอง x บวกกับ สอง y หารด้วยครับ สามกำลัง ห้า y เท่ากับสามกำลังห้า อ่าหนูบอกว่าเนี่ยหนูไขว้ไปอีกคูณอีกฝั่งได้ไหมก็ได้ก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกันอ่า โอเคนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะไปต่ออีกนิดนึงนะ ตัวนี้นะหนูจะได้ว่าครับกำลังซ้อนกันจับกำลัง โทษตัวเลขยกกำลังตัวนี้หารกันใช่ไหมครับน้องครับฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังก็จับลบกัน ตัวนี้ก็จะกลายเป็นครับ ช้าๆก็ได้นี่ชวบลบ ห้า y เท่ากับสามกำลังห้า จะได้ครับสาม กำลัง สาม x ลบ สาม y อ่าฮะอ้าว สอง เอ็กซ์ ตัวนี้ สอง เอ็กซ์ ขออภัยเนี่ยไม่ได้ทดมาก่อนนะ <laughs> นะตัวนี้ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เนาะแล้วเท่ากับสามกำลังห้า ฐานเท่ากันเลขชี้กำลังก็ต้องเท่าน้องจะได้ว่า สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เท่ากับห้านี่คือสมการที่สอง โอเคเด้อ อ่าสี่ครับถูกต้องถูกต้อง ผมมหนึ่งเองอ่ามหนึ่งก็ได้นั่งฟังได้แต่มหนึ่งเนี่ยมหนึ่งเรียนอะไรกันไปบ้างนะมหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดน้องเป็นสายแข่งขันนะครับสิ่งที่พยายามเก็บเนาะพยายามไปสอบสนามต่างๆอ่ะสะสมเอาไว้นะฮะ สำคัญนะพวกนี้นะสี่ถูกต้องครับสี่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อ่ะได้แล้วนะสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองคราวนี้นี่แหละครับน้องครับนี่คือการแก้ระบบสมการครับการแก้ระบบสมการนะหลักยึดนะเอาไปเลยนะตัวนี้เอาไปใช้ได้เลยนะก็คือว่าให้หนูเลือกว่าหนูจะกำจัดตัวแปรไหน โอเคไหม หนูเลือกก่อนเลยว่าหนูจะกำจัดตัวแปรไหนจะกำจัดตัวแปร x หรือกำจัดตัวแปร y ได้หมดเลยนะฮะตัวนี้นะทุกคนทีนี้ จะกำจัดตัวแปรไหนเนี่ยน้องครับ เผื่อใครยังไม่เคยเรียนเรื่องของการ แก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะลูกเช่นถ้าพี่นะจะกำจัดตัวแปร y สมมุติถ้าพี่จะกำจัดตัวแปร y พี่ก็ต้องทำเลขหน้า y ให้เท่าเลขหน้า y ของสมการที่หนึ่งตัวนี้นะ มันเป็นเลขหนึ่งนะลูกการที่มันไม่เขียนอะไรเลยเนี่ยคือมันเป็นเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าโอเคไหมเราต้องเปลี่ยนจากหนึ่งกับสามเนี่ยนะครับนะเปลี่ยนเนี่ยให้มันเหมือนกันเลขหน้า y ตัวนี้ที่เหมือนกันก็คือเหมือนกับคอรนอของเลขหน้า y คอรนอของหนึ่งกับสามคือสามเพราะฉะนั้นหนูต้องเปลี่ยนหนึ่งตัวนี้ให้กลายเป็นสามให้ได้ สมการที่หนึ่งของหนูจึงต้องคูณด้วยสาม สุดท้ายหนูจะได้ สาม เอ็กซ์ ลบ สาม วาย แล้วเท่ากับเก้าตั้งชื่อใหม่ว่านี่คือสมการที่สาม โอเคนะได้นะ อ่าได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากนี้ครับหนูก็แค่จับสมการที่สามลบออกด้วยสมการที่สอง ตอนลบกันระหว่างสองสมการหนูก็แค่เอาซ้ายลบซ้ายขวาลบขวาสุดท้ายเราจะได้ว่า สาม เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ จะได้ x เก้าลบห้าได้สี่ x จึงได้สี่ครับ ถ้า x เป็นสี่ลองดูนะตอน x เป็นสี่ สี่ไปลบกับใครถึงจะได้สาม สี่ต้องไปลบ ต้องไปลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย y ก็จะได้เท่ากับหนึ่ง จึงได้ว่า x คูณ y จะมีค่าเท่ากับสี่คูณหนึ่งจึงตอบสี่จบเลิก